เขาเตรียมความพร้อม
จอยบอกไว้นะ อันนี้ ยกเสาโทบอกคุณดาหวันคุณดาหวันบอก
จ้า
อ้าวปาด
โอ้ย
โอ้ยนาบูดแท้นอ
เมื่ออยู่อยากเมื่อ
โอ้ยลูกเอ้ยหูจักเฮ็ดเอาบุญเอาทานแน่ อ่า ปาดมีคนสวย
คุณปานนี่
จากต่างประเทศบุญเด้อใช่
บ้านยังมาเนาะนี่เนาะ
อันนี้คือทางที่เข้ามาเนาะ อันนี้ยกเสาเอกเสาโท กุฏินะคะ ที่จริง ตั้งใจจะทำกับเครือญาติเนาะแต่ว่าก็มี ชาวบ้านมาอนุโมทนา ด้วยนะคะก็มีบริจาคไม้ แล้วก็แรงของชาวบ้านนะคะร่วมกันแล้วก็มีญาติธรรม ก็มา อนุโมทนาบุญส่งปัจจัยมานะคะเราก็ ไม่ขาดศรัทธาเนาะ นี่นะคะ
โอ้ยจับลูกลงน้ำแล้วเนาะยางก่อย
นี่กำลังวันนี้ยกเสาเอกเสาโทนะคะ นี่คนสวยกลับบ้านไปแล้วเอ้าลืมถ่ายคนสวยกลับบ้าน bye bye
บายกัน
bye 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 YouTube
แก้ว ไปบอกตาแดงอารมณ์
มีรถขนส่งระหว่างทางนะคะก็คือโคลนเยอะมากฝนตกทั้งคืนเมื่อคืน
เดี๋ยวสิดาอยู่
นี่คือสวยมากเลยวิวนี่ชอบมากเลย อันนี้คือน้ำนะคะเดี๋ยวเราคงได้ทำอีกเนาะ โอเคมากเลย นี่อันนี้ก็ต้นไม้ เดี๋ยวอาจจะได้ปลูกใหม่ นี่เราก็เพิ่งเห็นเนาะยกเสาเอกเสาโทอันนี้คือ ไม่ได้ขุดเสานะจะวางเลยเป็น อ่า ประติมากรรมอย่างหนึ่งเนาะ จะวางต้นเสา รอดูนะคะ
นั่นน่ะเขาจับซิ่วเดี๋ยวมาข้างหลังน่ะ
ไม่ว่าห้อง
เจ้าสิเคาะขึ้นบ่
เสามันออกมาพี่โบดบ่
เสามันเบียดออกกับบอกเสาแหละเคาะให้
อ่าบิดบิดหนาเสา
เออข้างในแล้วมันบิดข้างนอก ไปมันเดี๋ยวให้เขาบอกจะเคาะ
เอามือ
ไปทางไหน
บ่เขาปูบ่เขามันบ่ซื้อเอามาตึกไปทางไหน
ต้องให้ตรงนะคะ
มาทางเหนือ
นี่คือวางวางเสากับซีเมนต์เลยนะคะ
เคาะ
ไม่ได้ขุดหลุม
เคาะ พ่อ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 
ใส่ตัวนั้นใส่ตัวนั้น
เข้ามา
นี่นะ วางเสานะคะ วางเสาไม่ได้ขุดหลุมนะ
มันสิบ่รุด
นี่เสร็จแล้วก็นี่เลย
มันเอาเขาแนนเลยได้ค้างนั้นแล้วเขาแนนเลยค้างนั้น นี่ทางเขาตัววันใช้ละคอนใหญ่
ใช้สว่าน
ค้างนั้นเขาแนนเลย
เจาะ
เขาดิตัววัน
เชื่อมไม้
เอาไม่ห้องแน่ไม่ห้องแน่
เดี๋ยวด้วย
มันจะบิดจะหน่อยนึงเสาอีกบิดหน่อย
เดี๋ยวจังว่ามันดอก
นี่ อืม โอ้เสียง
ไปหยุด
อืม
ทีเขาทีเขา
มีแต่ช่างแบบ
ไปละละ
ระดับปรมาจารย์
ไม่ห้อง เลยบ่ต้องคอย
ก้อนน้อยโพด
พอน้อยมาหาตัว
มันตามค้อนกับหัวค้อนเจ้ายักษ์มาผีนี้
เอาเอาเอา
เอาเสื้อใส่ละบิดเสาอีกแน่ บิดกินเสาแน่
นี่ดูเสาเลย ไม้ล้วน
ตี
บิดเสาไปบัดนี้
ๆ ไม้แดง
ไป
อืม งง เป็นอย่างคือไปตีหมองหัน ฮะ คือไปตีหมองหัน อ๋อตีไม้ ตีไม้ให้เข้าในบล็อก ต้องตีไม้ให้เข้าในบล็อก ระหว่างเสา ระหว่างสองสามเสานะ อ๋อ
โอ้ยแก็บให้พวกคนไปแล้วมันบ่หลงผู้กอง
นี่ผู้กองนี่ นี่เหล็กนี่น้ำ
เอาอีกโอ้มาตี
ทีนี้จะบิดเสาเนาะ บิดเสาให้ตรง นี่คือบิดเสาให้ตรง
ข้อนะ
โอ้โหแบบ โอ้โห สุดยอดจริงๆ เดี๋ยวจะให้ดูวันที่เราสำเร็จเรียบร้อยด้วยนะคะ
ตีนทางนี่ห้างเห็น
ตรงเป๊ะ
บิดเลยบิดเลยผู้กอง
ทุกอย่างต้องตรงเป๊ะ
เออผู้นึงดึงผู้นึงยันก็ได้ ไป
อืม
โอ้ยโค้งแล้ว
มุมเสา มุมเสาให้ได้ นี้ก็ต้อง อันนี้ตี ตีไม้ให้เข้าบล็อก
ตีเกณฑ์เขามาก่อน
บล็อกตรงนี้
เอาก่อนจะ
เอาไม้ห้องแม่ตี
เออ
เหมือนเดิม
เออ
อีกวันหนึง
เออ
อืม
เปลี่ยนเครื่อง
พอพอพอ
ไม่บ่มักยอมกันได้เด้
เอ้ย
เอาตีตีนขึ้นมาบานี่
ขวานใหญ่แน่นะ
เอา บาทหนึง
โอ้ยไม่เรียบก็นี่ว่าตีนพังเหมือน
เออพ่อพ่อ
ตีนเสาพังเหมือนหรอ
เดี๋ยวจังแกงหาดอกตรงนั้นเดี๋ยวจังแกงหาไม่อย่างก่อน
สองหู
มันได้สักก่อน
เอาตัวขึ้นมาก่อน มามา
อัน
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพวกตัวขึ้นขอเถอะ
เอาหลายคนอยู่เขาขึ้น
บ่ บ่ว่าต้องเขาสั่งเนาะ คอยกำลังออก ตายก็มันตัวแท้
เอ้ย
ทำนี่นึง อีก ทั้งคุณผุดสองทั้งนี่ผุดโตเดียว
โอ้ กี่คนยกไม่ขึ้น เสาไม้แบบแน่นมากๆเลย เห็นนะ
ยังดันว่าซั่น
ดูท่าดู ทรงกี่คนถึงจะขึ้น โอ้
พี่เขาไม่ลูกน้องเขานั่งเงี้ยเลยเห็นมันวนหนาวนหลังเห็น
ต้องดูลายก่อนนะ ว่าตรงไหม
เอาเดี๋ยว
ตั้งตั้งความ
อันนี้คือ ลายเส้นขีดไว้ว่าตรงไหนจะวาง วางเสา ตำแหน่งที่จะวางเสา นี่คือขีดเส้นไว้เลยนะ โอ้ ช่าง โอ้ยแบตหมดแล้ว แบตหมด อืม
มันล็อกได้ก็เอาเลย
มาวันนี้ถนนที่มีแต่โคลนเริ่มแห้ง เริ่มหมาดนิดนึงนะ ยังไม่แห้ง น้ำใสมาก เรามาดูกุฏินะ วันนี้จะขึ้นโครงหลังคา วันนี้ขึ้นโครงหลังคานะคะ นี่เลย
ตัวมันดีหนึ่งมันมีสองแผ่นตัวแผ่น
นี่นะ ให้ดู
เป็นเรื่องกูแล้ว
นี่คือไม่ได้ฝัง
ตัวเลี้ยวขึ้นไปเทิงเลยตัวเลี้ยว
วางไว้เลย
เดี๋ยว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 
เนี่ย สาม
โอ้ยเดี๋ยวไม่คืน
แล้วก็หก แล้วก็เก้า เก้าเสา ดูเลยว่าแผ่นแผ่นไม้น่ะ แต่ละแผ่นน่ะมันหนักขนาดไหน หนักมากๆ โอ้โห
เอาท่านนั้นขึ้นมา
ขึ้นคุณได้อยู่บ่
เอาหัวคืนแล้ว
เป็นเทิงบ่ครับ จับไปก่อนรอดไม่ได้จับซอยก็ได้
ต้องตรวจที่ท่านผมบ่ล่ะ
ห้าหลายบ่ท่านเด่น
บ่ได้จับโอ้สองคนที่ปูนบ่แล้วเลยนี่
ไม่นักขนาด
สูตรมาพี่ที่มาไม่ได้
<laughs>
มันมันทั้งนี้มันห่างมันบ่
ไม้แดงนะ ตั้งแต่ยุคโบราณโบราณเลย
คนเนี้ยมึงมันห่างนอก
สองแผ่น
ถ้ามันห่างนอกจะต้องเกียดไหม
แบบปวกมอดไม่มีสิทธิ์แตะ
ไปเอาใบนั่นมาไหม
ไม้แดง
เอาเมื่อแล้วไว้
ไม่มีสิทธิ์แตะไม่มีสิทธิ์แหยมได้เลยเนื้อแน่นมาก นี่คือเสาเก้าต้นนะ ที่ทั้งหมดนี่วางไว้บน บนพื้นซีเมนต์เนาะ ไม่มีการขุดหลุมเลยนะ แบบประติมากรรมเลยนะแล้วก็ไม่ได้มีตะปูนะคะ เนี่ย ทุกตัวใช้น็อตเชื่อมเพราะว่าไม้จะแน่นมาก ตะปูไม่มีสิทธิ์ที่จะต่อเข้าเลย นี่ ทุกเสาใช้ตัวน็อต นี่เลย ไม้ อย่าง อย่างแน่นหนา ทุกเสา ใช้ตัวน็อตเชื่อม ฝั่งด้านนี้น่าจะเป็น ข้างหน้าของกุฏินะคะ ต้นกล้วย มีทั้งสองฝั่ง ของคลองคูคลอง คูคลองนี้เราเราขุดลอกขึ้นมานะคะ ก็จะมีส่วนที่เป็นธรรมชาติทางโน้นมา ที่ต่อกับห้วยสาธารณะเนาะ ของหมู่บ้านนะ ก็จะมาสองทางห้วยก็จะมาทางนี้ ทางหนึ่งแล้วก็ทางโน้นทางหนึ่ง ที่เราทำเป็นสระ สระใหญ่แล้วก็ลึกสี่เมตรนะ เพื่อเป็นที่พักของปลา เวลาหน้าแล้ง นี่คือความสมบูรณ์ของ ของ ป่านะคะ ที่ทางวัดยังอนุรักษ์ไว้เนาะ อันนี้ก็ต้นที่ค่อนข้างจะหายากนะแต่เราจำไม่ได้ว่าต้นอะไร จะมีความสวยโดยธรรมชาติของเขาเนาะ ดู อันนี้ก็จะโค้งลงมา สามารถตัดแต่งให้สวยงามได้นะ เนี่ยดู ต้น แล้วก็กิ่งมันก็จะโค้ง อันนี้คือธรรมชาติของเขานะ นี่คือข้างหน้ากุฏินะคะ อันนี้ให้ดูเสา เสาที่ ที่ไม่ได้แนบกับ ไม่ได้เสมอกับไอ้ ตรงซีเมนต์ เนี่ย อาจจะต้องใช้ ใช้ไม้ใช้อะไรมาลองให้มันแน่นเนาะให้มันชิดกับ พื้นพื้นซีเมนต์ เสานี้ไม่สนิท อ่ะ เก้าเสา วางไว้เลย
ไอ้ซุ้มเนี่ยอาจารย์ไหม
ไม่ต้องขุดหลุม
ไหม
อันนี้คือใต้ถุนของกุฏินะเราจะไม่ปิดกั้นเนาะ อันนี้คือ เป็นการออกแบบของยุคโบราณนะ เห็นไหม ยุคโบราณเขาไม่ทำใต้ถุน เขาไม่ทำใต้ถุนไม่ทำพื้นติดถนนเอ้ยติดดินเนาะ เพื่ออะไรป้องกันเวลาน้ำมาน้ำหลากน้ำท่วมนะ มันจะไม่เป็นการขัดขวางของทางน้ำเนาะ นี่เห็นไหม โบราณจริงๆเขามี เขามีอะไรอะ่ะ เขามีแนวคิด กรอบแนวคิดในการดำเนินชีวิตที่ balance ระหว่าง ธรรมชาติเนาะกับการดำรงชีวิตนะ เนี่ย นี่เลย อันนี้เวลาที่ ปีไหนที่น้ำท่วมหนักนะ น่าจะถึงนี้เลยนะ น่าจะเกือบถึงพื้นเลยนะ ถ้าสักครั้งหนึ่งมีเนาะ อ่าหลังทำกุฏิเสร็จเราจะมา อัปเดตให้ดู ทุกๆปีนะคะ เนี่ย เนี่ยน้ำมาไม่กลัวละ แต่ประเด็นถ้าน้ำท่วมลึก ท่วมสูง การที่จะเข้ามากุฏินี้ก็คงต้องใช้เรือเนาะ ก็จะได้บรรยากาศอีกอันนึงนะ ถ้าเรามองเรื่องความเป็นธรรมชาติเนาะ เนี่ย คงสวยน่าดูอ่ะชอบมากเลย น้ำ ต้นไม้
บล็อกข่อยใส่อีกตัวนึงไว้แล้ว
อันนี้ คานหรือว่าจวกเราไม่แน่ใจคืออะไร ด้านหลังเสร็จเรียบร้อยละ เดี๋ยวจะไปเก็บรายละเอียดส่วนข้างหน้าของกุฏินะคะ
ข้าวจะข้าวงามอยู่แตะหมดปลอมนี่นะ มาพี่
ขึ้นพี่ก็ได้พี่
จะเก็บรายละเอียด
โค่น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 
ข่าวผู้เป็นตะลุง
โอ้ย ทิ่มข้างล่างตัวเนาะ
เตียงหัว
เขาโผล่หัวขึ้นประมาณ
ไปเอาสายชาร์จแป๊บเดียวกลับมา
เจ้ามาขึ้นมาเดียวนี่
อาลูซิ่งแผ่นแรกขึ้น บนหลังคาแล้ว
ตัวเลี้ยวก็นั่งอยู่ทั้งเทิงน่ะ
อันนี้คือพื้นดินนะที่เรา พื้นดินที่เราจะใช้หิน หินธรรมชาติมาถมอีกนะ อันนี้คือตัว ที่เรา วางแท่นซีเมนต์ไว้เนาะเนี่ย อันนี้เราจะ เอาหินธรรมชาตินะ มาปูให้ถึง ประมาณนี้ นะคะเดี๋ยวรอชมกัน กำลังจะ มุงหลังคาแล้ว
เตรียมพร้อมอย่างนะนี่ดีว่า
นี่แผ่นที่สองกำลังขึ้น
ได้ได้วัดทุกตัว
โอ้ยพี่เด้สายเอ็น
ผู้ใดบ่มีเสียกบ่พอได้มาผูกบ่
ออดได้แล้วบ่ออด
ออดได้แล้วบอก
แล้วอวยมากกับว่ามันถือข้างเกือเรียน
แผ่นที่สอง แผ่นที่สองขึ้นไปแล้ว
ลบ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 
โอ้ต่อไปก็ยาวเลยแผ่นที่สามยาว แผ่นที่สามยาวยาว
เขาเราบอก กินบอกกันเขาเราบอก
บ่ได้มีผู้เยอะ
แผ่นที่สี่ยาวยาว
ไปเอาตัวไม้มา
นี่คือฝีมือ ต้องเจาะอลูซิ่งกับไม้ให้ตรงกัน
อยู่ในรังไอ้
แล้วก็ยึดติดกันนะคะ
เรื่อยๆอยู่ข้างนอก
มันใช่บ่ได้
ช่างไม่ได้ทะเลาะกันนะ แต่พูดเสียงดัง เพราะว่ามีช่างคนหนึ่งหูค่อนข้างจะตึง แต่ก็มีใจมีจิตศรัทธาเนาะ อยากร่วมทำบุญ แผ่นที่ห้า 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 แล้วก็ยาวๆนะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตตอนที่ ใกล้เสร็จนะคะ มุงหลังคาใกล้เสร็จนะคะ